พี่น้อง เนี่ยผู้ใดย่างผ่านมาได้นะพี่น้องนะ โอ้ยหลายแถว นั่งก่อนจะเข้านะคะเนาะ ฮอดแล้วค่ะป้าปู้ ค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทนะคะยายเตื่อยนะคะเนาะ อ่ายายเตื่อย มาพบมาพ้อกันคือเก่านะคะเนาะ อ่าทักทายพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั่วโลกนะคะเนาะ ทั้งประเทศไทยทั้ง เอฟ ซี ทั้งลาวทั้ง ประเทศนอกเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกเลยนะคะเนาะวันนี้ยายเตื่อยพาเก็บผักพี่น้องนะคะเนาะ ผักป่าที่กินได้นะคะ อ่า ทางภาคเหนือนะคะ ผักป่าที่กินได้ทางภาคเหนือนะคะ ผู้ใดมาเที่ยวภาคเหนือนะคะ มาอยู่มานี่ก็มา เห็นประเพณีทางภาคเหนือกะ นะพี่น้อง เขาพากินหยังนะคะเนาะจะได้ทำความรู้จักเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้นะคะเนาะหมากปูพี่น้องโอ้ยหมากปูนะคะ เป็นดกเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง โอ้ยน้ำ น้ำหมักเบนพี่น้องเอ้ย เนี่ย หมากปูนะพี่น้องนะกำลัง กำลังเป็นเลยเบิ่งก่อนมันแก่บ่ ยิกเบิ่งบูอ่อนๆเลยพี่น้องนะคะหมากปูหมากปู เนี่ยพี่น้องลูกก็เป็นจังซี่นะคะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เตเก็บก่อนนะพี่น้องแป๊บนึงมันหกนะคะ เอาปากกัดเอาเลยละ อืม มันหกนะคะเนาะ อู้ กัดหญ้าพี่น้องเอ้ย อืม อืมนี่พี่น้องได้มาแล้วนะคะเนาะ หมากปู้พี่น้อง หรือทางบ้านเฮาเขาฮ้องหมากค่อนแค้นนะพี่น้อง หรือภาษา ทางอัน ต้นไม้ประดับเพิ่นก็ฮ้องอันอีหยังก็ เพิ่น ฮ้องอีหยังก็พี่น้อง เอต้นวาสนาแม่นบ่เนี่ยพี่น้องต้นเศรษฐีต้นวาสนาจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ยอดมันก็กินได้พี่น้อง เอาไปแกงนะคะเนาะหวานนะคะหมากมันน่ะคือกันกับหมากผักหวานนี่แหละพี่น้อง พี่น้องนะคะเนาะผู้ใดเคยกินบ่เคยกิน กะ มิ่นมาเด้อพี่น้อง อ่านี่เป็นคลิปที่สองสำหรับไทยอันหมากปูนี่เนาะค่ะเนาะอู้นั่นๆๆพี่น้องงามแต่ อุ้ยผู้ใดคือบ่เห็น เที่ยงนี่เขานิยมกินนะคะภาคเหนือเขานิยมกินมากนะคะส่วนมากจะนิยมกินอัน หมากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเก็บอันนี้กัน เก็บพุ่มพุ่มนี้กันโอ้มดแดงกับมดแดง อือฮึ ว้ามดแดงกัดพี่น้อง โอ้ยหล่นเหี่ยมาละเนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นหมากห่างๆนะบ่ค่อยดกเท่าใดนะพี่น้อง ยอดมันงามพี่น้องเอายอดมันไปแกงนำ โอ้ยหลายๆพัวเติบเลยพี่น้อง ขายกระม่วนนี่นี่นี่ นี่มันหล่นเมิดเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ ยอดอวบๆโอ้ยหล่นหมดค่ะเนาะเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เก็บเอาอะ มันเทิงเป็นบ่เป็นยางเบิ่งเทิง เป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่บ่ โทษเด้อพี่น้องนะคะเฮ็ดให้ตาเวียนหู อ่าหูล่าหูเออตาลายหูเวียนโอ้ เอาตามนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆนะคะเนาะ เดี๋ยวนะ ไปพี่น้องอยู่นี่มันหมดแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเก็บปูนนะคะลองเทิงพุ่นนะคะเนาะ เดี๋ยวไปอันมุมปลายางทางผุนเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาไปเลาะปลาไหลออกไปทางพูนเนาะค่ะเนาะทางที่ยายเตยพาไปทางพูนนะคะเนาะไปกันเลยนะคะเนาะเดี๋ยวไปพอกันกลุ่มนั่นอาจจะมีไปเบิ่งก่อนนะคะเพราะยายเตยเคยเห็นอยู่ ไปค่ะไป ไงพี่น้อง โอ้ย เนี่ยเพื่อที่ย่างผ่านมาได้นะพี่น้องเนาะ โอ้ยหลายแถว เฮ้ย นั่งก่อนจะเข้านะคะเนาะ ฮอดแล้วค่ะป้าปู้ ป่าคอนแคน ฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเมื่อย นั่งก่อน โอ้ยหลายหลายพี่น้องเลย อืม มีแต่มันทั้งนั้นแหละพี่น้อง หมากกับหอยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนนี่คนน่ะ จะแก่หรือยังบุ โอ้ย อืมเมื่อยคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นั่งอีกเดียวกัน มากล้วยปลากับมีพี่น้องหัน ไป ลงไปเก็บพี่น้อง โอ้ยเอามีดไว้นี่แหละ โอ้โอ้โอ้มืนมืนมืน ตาไล่พี่น้อง แดดก็ฮ้อน เอาถึงมาบุ ถึงถึงบ่ถึงบ่หู กองมาก่อน โอ้บ่ถึงพี่น้อง อันไหนเห็นบ่นั่นมุมน่ะ นั่นนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่น นั่น เดี๋ยวยายเตกองมาแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้องกองมาแล้วนะคะเนาะ เฮ้ย อันนี้กองมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายเตสิฮัก เอานะคะเนาะ งามนะคะหมากกำลังพ่วมอ่อนนะคะเนาะ นะคะ แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง หมากค่อนแค้นเนาะค่ะเนาะ เอ่อหรือหมากปูนะคะเนาะ เด็ดมาแล้วพี่น้อง ยอดเพิ่นก็มีนะคะ แต่ยังสั่นอยู่ก่อนนี่นะคะเนาะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งข้างล่างนะคะเนาะ ยอดยังสั่นอยู่ค่ะ เนี่ย มีอีกบ่หมากมัน หมากมันสิขายดีพี่น้อง หมากปูไหม เอาหยอดมันนำ อ่า อืมอย่างอ่อนเลยพี่น้องอวบๆ โอ้ มีนะคะข้างล่างนี่ สรุปแล้วได้ ได้ทำที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ได้บหลายเนาะค่ะจุ่มนี่นะคะเนาะ ไปย่างขึ้น โอ้ย โอ้ยมีแต่เครือ เออ หกเด้อพี่น้องเอ้ย บุกป่า พาดม โอ๊ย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  เก็บกระโปะอย่างพอดีเลย ไปพี่น้องปะ ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องพอได้แกงเนาะค่ะเนาะ แกงใส่อันนั้นนี่แน่เนาะ โอ้ย แกงใส่กระเตะ กระหอก ว่าไปได้อเนี่ยมันบ่มีนะคะเนาะ โอ้ย โอ้ย เมื่อยเลย ค่ะนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องนะคะเนาะกดกระดิ่งนำโอ้ยนั่งพักก่อน โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งเตือน อันใดเบิ่งคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะคะเนาะ บ๊ายบายก่อนเด้อพี่น้องว่าเมื่อยแห้ง สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย